สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันต่อ วันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์นะคะ เริ่มต้นทำ frame daily นะ ก็มาดูchannel ราคาที่ daily นะคะ เมื่อวานวิเคราะห์ให้ในช่วง Let Trade Live นะ ถ้าใครไม่ได้ดู วิเคราะห์ให้ภาพรวมทั้งสัปดาห์ด้วยนะ กรอบราคาของ Daily วันนี้เซตตัวอยู่ระหว่าง 2044 กับ 1984 นะทุกคน แล้วก็ราคาขึ้นมาชิดด้านบนอีกแล้วนะครับ ก็เมื่อวานอธิบายว่าหลังจากที่ราคาเนี่ยลงมาชิดกับ LMA 200 ยังไม่ได้ test สนิทเลยเนี่ย rebound ขึ้นมาแท่งเขียวเรียงตัวสวยงามมาก กำลังขึ้นมา test EMA 50 ของ time frame นี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นจุดนี้คือจุดวัดใจสำคัญเลยว่า test แล้วผ่านหรือเปล่านะปัจจุบันเนี่ยเมื่อวานก็ขึ้นมาถึงตรงนี้ เมื่อวานยังไม่ถึงตรงนี้สนิทหรอกแต่แบบพยายามขึ้นมา test บริเวณนี้นะเพราะฉะนั้นวันนี้มาติดตามต่อว่าจะผ่านบริเวณนี้หรือเปล่า 2034 นะคะ แล้วก็มีอีกเลเวลหนึ่งในกรณีที่แรงซื้อไม่ตกเลยวันนี้ก็มีโอกาส test ได้ตรงนี้นะ 2044.41 นะ ซึ่งถ้ามันไม่ผ่านโซนนี้เนี่ย ขาลงยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ อันนี้คือมุมมองใหญ่ เพราะว่าตอนที่ลงมาติดอยู่ที่ 1984 เนี่ย ยังไม่ test LMA 200 สนิท โอเค อ่ะ ไปดู time frame ย่อยกว่านี้ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงวันนี้วิ่งอยู่ในกรอบแคบๆ ระหว่าง 2030 กับ 2022 นะคะ ทุกคนกดราคา เมื่อวานพยายามปีนขึ้นเหนือ LMA 200 ติด resistance นี้แล้วกดลงมา test LMA 200 ใหม่ เด้งขึ้นไปใหม่นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นจุดวัดใจยังเป็นจุดเดิมอยู่ก็คือ 2034 นะ อาจจะ test ซ้ำได้แต่ผ่านหรือเปล่า หรือว่าถ้ามีแรงส่งจริงๆ ก็อาจจะเป็นข้างบนนี่เลยนะคะ2044 นะคะ แต่ว่าให้เราเช็คทีละระดับก่อนนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่า ก่อนหน้านี้เคยเป็นขาลงแล้วโครงสร้างในฝันในการกลับเทรนของเขาก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้เสียหายอะไรมาก แล้วก็ดูทรงวันนี้แรงขาย แรงซื้อหมด แรงขายยังไม่ค่อยเยอะหรอก มันก็เลยไม่ลงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จุดวัดใจก็ให้ดูอย่างที่บอกนั่นแหละนะครับ เพราะว่าถ้ามันไม่ผ่านแล้วนะคะ มันก็จะกดราคาลงใหม่นะครับ โครงสร้างราคาทางเทคนิคนั้นทำสัญญาณกับเทรนด์อยู่เหมือนกันนั่นเองนะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นเช็คไปถึงสุดระยะสวิงรายวันด้านบนเลยดีกว่า ถัดจาก 2044 เป็นสุดระยะด้านบนวันนี้นะคะ สุดอยู่ที่ 2047 นะ แต่ว่าถ้าไปแรงๆมากกว่านั้นก็นู่นเลย 20 เท่าไหร่ 57 แล้วก็ 65 นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ผ่านโซนนี้อย่างที่บอกแล้วเนาะ ก็คือ 2034 ถึง 44 เนี่ย resistance ที่ผ่านไปแล้วจะ turn เป็น support นะ เพราะฉะนั้นจุดนี้เลย 2030 เนี่ย สามารถเป็นได้ทั้ง resistance และ support นะตอนนี้นะถัดลงมาอีกคือ 2022 นะคะ ถ้าหลุดกรอบ 4 ชั่วโมงลงมาอีกเลเวลหนึ่งของ support สำคัญคือบริเวณ EMA 50 นะครับ ที่ 2015 และวันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านล่างสุดอยู่ที่ตรงนี้เลย 2001 ถึง 2099 ป่ะ มองไม่ค่อยเห็นเลย ขอส่องหน่อย 20 2099 จากไหน 1999.16 นะครับ เหมือนพศเลย <coughs> โอเค เพราะฉะนั้นจริงๆวันนี้ก็ดูทรงว่าราคาจะไม่เหวี่ยงไปไหนไกลมากนะคะ เพราะว่าแรงซื้อแรงขาย time frame ใหญ่มันน้อยนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังข่าวที่อยู่ในตารางในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ถ้าจะเป็นตัวของตัวเลขประกาศสำคัญก็เป็นน่าจะเป็นดัชนี PPI เนาะสำหรับสัปดาห์นี้ข่าวในตารางดูจะไม่แรงมาก แต่ให้ระมัดระวังข่าวนอกตารางนะ โดยเฉพาะเรื่องการขัดแย้งกันทางตะวันออกกลางอะไรอย่างนี้เนาะให้เช็คด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ภาพรวมนะคะของโครงสร้างทางเทคนิคแล้วก็คือ ถ้าไม่ผ่านโซนที่บอกเนี่ยขาลงอ่ะจะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค ดู time frame ย่อยหน่อยมีโอกาสไปไหม <laughs> โอเค ล่าสุดนะคะลงมา test พยายามปีนลงใต้ EMA 50 เนาะ แล้วก็ rebound ขึ้นไปใหม่ รอบนี้ก็อย่าขึ้นเกินนี้นะ 30 นะ ถ้าไม่ผ่าน 30 ก็จะลงต่ำกว่านี้ได้อยู่ อาจจะมา test ซ้ำที่กรอบราคาล่างของ 4 ชั่วโมง หรือว่าตบลงมาได้ถึงนี่เลย 2014 แต่ว่าถ้าผ่านเนี่ยก็จะไป test ข้างบนเลยนะครับ 2044 ไปเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะ โอเคจ้า วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย